ครับ คลิปนี้ผมก็จะพูดถึง วัตถุมงคลนะครับของอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเผือน ปิยธมฺโม วัดช่อม่วง ตำบลหนองกระเจ็ดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นพระ เรียกว่าพระปิดตาหัวจรวดนะครับ พระปิดตาหัวจรวด หรือเรียกปิดตาหัวจรวดนะครับ แต่จริงๆแล้ว ในศิลปะนะครับในศิลปะที่ แกะบล็อกออกมานั้นจริงๆแล้วคือเป็นพระพุทธนะครับ เป็นพระพุทธก็เลยเรียกกันติดปากว่า ปิดตาหัวจรวดนะครับ ที่มาที่ไปน่าสนใจมากนะครับ คือก่อนที่หลวงพ่อเผือนปิยธมฺโมจะมาอยู่ที่วัดช่อม่วง มาเป็นเจ้าอาวาสช่อม่วง ท่านได้อยู่ที่วัดเขาทะโมนมาก่อนนะครับ ท่านบวชที่วัดเขาทะโมนนะครับ บวชที่วัดเขาทะโมน แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดท่านก็ดำรงตำแหน่งถึงเจ้าอาวาสในสมัยนั้นทีเดียวนะครับ ทีนี้ที่มาของการสร้างพระปิดตาเนี่ยมีในช่วงหนึ่งนะครับบังเอิญจำปีไม่ได้นะครับจำปีไม่ได้ เนื่องจากว่าเหตุการณ์มันก็นานมาแล้วนะครับ นานมาแล้วเรียกว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือท่านพระอาจารย์พลนะครับ วัดบางสะเลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ลูกศิษย์เอกหลวงพ่อทองอยู่นะครับ วัดบางสะเลนี่คนจะรู้จักดีหลวงพ่อทองอยู่นี่เป็นลูกศิษย์ หลวงพ่ออีนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออีแล้วก็ท่านอาจารย์พลก็ทันหลวงพ่ออีนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองอยู่ก็จริง แต่ท่านก็เคยเดินทางไป เรียนกับหลวงพ่ออีด้วยนะครับ เพราะนั้นวิชาปลัดขิกที่สุดยอดสายหลวงพ่ออีหลวงพ่อเผือนปิยธมฺโมท่านก็ได้สืบสารตำนานมานะครับ สืบสารตำนานมาจากอาจารย์พลวัดบางสะเลในสมัยครั้งหนึ่งที่อาจารย์พลมาพักพำนักอยู่ที่วัดเขาทะโมนอยู่นานทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่า มาหลบพักผ่อนนะครับตอนที่ เรียกว่าเพื่อไม่ต้องการที่จะรับตำแหน่งเจ้าอาวาสไม่อยากเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ก็เลยหลบมาพักพำนักอยู่ที่วัดเขาทะโมนก็ได้มีความสนิทสนมเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเผือนหลวงพ่อเผือนท่านก็นับถือเป็นครูอาจารย์นะครับ ก็อาจารย์พลก็เลยถ่ายทอดวิทยาอาคมสายหลวงพ่อทองอยู่หรือสายหลวงปู่อีนะครับ วิชาปลัดขิกให้หลวงพ่อเผือนอย่างเต็มที่แล้วก็ได้มาทั้งหมดจริงๆ จริงๆนะครับ แล้วก็ในช่วงที่อยู่ที่วัดเขาทะโมนหลวงพ่อเผือนท่านก็เลย นะครับ ท่านก็เลยปั๊มพระชุดนี้นะครับ ก็ด้วยเนื้อว่านเนื้อแร่เนื้อดินสารพัดที่ท่านหามาได้นะครับ ท่านก็ทำแล้วก็ปั๊มเองนะครับ ปั๊มเองนะครับ เนื้อจะออกโทนนี้เลยนะครับ ที่หลวงพ่อเผือนท่านทำเอง แล้วก็มีส่วนหนึ่งในบล็อกเดียวกันที่วัดเขาทะโมนก็ทำเป็นเนื้อผงโดยปกติ แต่ว่าที่หลวงพ่อเผือนท่านตั้งใจทำเอง แล้วก็กดพิมพ์เองก็คือเนื้อที่เห็นนี้เลยนะครับจำนวนไม่มากนะครับจำนวนไม่มากเรียกว่าหลักพันต้นๆนะครับจำนวนไม่มากหลวงพ่อเผือนเคยบอกทีแล้ว แต่ท่านก็จำไม่ได้หรอกแต่ท่านบอกว่ามันไม่มากนี่คือตั้งใจทำเอง เมื่อทำแล้วนะครับเมื่อทำแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วตอนนั้นก็อาจารย์พลนะครับ ท่านก็มาอยู่ที่วัดเขาตะโมนอยู่ในถ้ำนะครับ ก็ได้นำไปให้อาจารย์พลได้เสกอาจารย์พลก็เลยบอกหลวงพ่อเผือนหลวงพ่อท่านเผือนทำก็ต้องมาเสกด้วยกันนะครับ ก็ต้องมาเสกด้วยกันก็ปรากฏว่าพระรุ่นนี้ท่านก็เสกตอนที่อยู่วัดเขาทะโมนและก็เสกร่วมกับอาจารย์พลนะครับ อาจารย์พลวัดบางสะเล นะครับหลวงพ่อเผือนเคยเล่าให้ฟังนะครับในขณะที่ นั่งเสกอยู่นะครับ นั่งเสกอยู่ก็คือเรียกว่า ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะหลวงพ่อเผือนเองท่านก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาแต่ท่านจะถ่อมตนหน่อย ท่านบอกว่าอาจารย์พลนี่เสกพระปิดตาจรวดชุดนี้เนี่ยเสกจากที่ใส่กล่องใส่ลังไว้แล้วก็วางไว้ด้านหน้าสายสิญจน์โยงมาเนี่ย คือกระจายเลยเรียกว่ากระจายออกเต็มพื้นในถ้ำเลยเต็มพื้นในถ้ำเลย เรียกว่าตอนอธิษฐานจิตอยู่ในตอนนั้นนะครับ ในตอนนั้นหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วท่านก็เก็บไว้เหมือนเดิม แล้วก็อาจารย์พลท่านก็อยู่ในถ้ำแล้วก็ท่านก็เสกอย่างต่อเนื่องอีกนานทีเดียวนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเผือนท่านก็บอกว่าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ได้เห็นและได้เรียนรู้ในวิทยาอาคมอันนี้แล้วก็เลยได้เรียนรู้ในวิทยาอาคมกับหลวงพ่อ กับท่านพระอาจารย์พลไม่ใช่น้อยทีเดียวนะครับ แต่หลวงพ่อเผือนท่านก็เรียนวิทยาคมนะครับสายเพชรบุรี สายเพชรบุรีก็วัดถ้ำลงนะครับ พระครูเทพนั่นก็เป็นครูอาจารย์ แล้วก็ หลวงพ่อวัดเขาทะโมนนะครับ แล้วก็อีกหลายหลายท่านนะครับ ก็เลยเอามาบันทึกและก็จารึกไว้ว่าหลวงพ่อเผือนปิยธมฺโมวาจาสิทธิ์นี่ไม่ธรรมดานะครับ ผมยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายเกี่ยวกับหลวงพ่อเผือนนะครับ โปรดติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามครับ